ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่บนสะพานชาร์ลส์นะครับซึ่งเป็นสะพานยอดนิยมนะครับของกรุงปราก ประเทศสาธารณรัฐเช็กนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาที่นี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะแวะมา ชมนะครับปราสาท หลังจากชมปราสาทเสร็จกลุ่มปราสาทเช็กกลุ่มปราสาทปรากเสร็จนะครับก็จะมานี่ครับเดินชม บนสะพานชาร์ลส์นะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าคึกคักพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศความคึกคักของสะพานแห่งนี้นะครับ ด้านโน้นก็จะเห็นเป็นกลุ่มปราสาทปรากนะครับนี่ครับความคึกคักของ นักท่องเที่ยวนะครับซึ่งหลังจากโควิดส่างซานะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับเห็นได้นี่ครับความคึกคักของสะพานและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับไม่สวมหน้ากากแล้วนะครับ
รวมถึงผมด้วยและคนถ่ายด้วยครับ
นี่ครับสำหรับสะพาน ชาร์ลส์แห่งนี้ก็เชื่อมแล้วระหว่างสองฝั่งของกรุงปรากนะครับ ซึ่งข้ามแม่น้ำลันตาวานะครับซึ่งเป็นแม่น้ำ สำคัญของ ประเทศเช็กนะครับหรือของ ปรากนะครับซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำในประเทศสาธารณรัฐเช็กนะครับนี่ครับ ให้เห็นนะคือด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับมี เรือมีการสัญจรไปมานะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นกลุ่มปราสาทปรากมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับถือว่าเป็นสะพานอีก แห่งหนึ่งนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่คนที่มา เช็กมา ปรากก็จะแวะมาเที่ยวนะครับก็จะมีนอกจากชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามแล้วส่วนใหญ่ก็จะนี่ครับมา มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับมีการวาด นี่ครับมีช่างภาพมีศิลปินมาคอยให้บริการวาดรูปนะครับแล้วก็มีของ souvenir ของที่ระลึกไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ บ้านเรานะครับเป็นฝายน้ำล้นนะครับมีเรือบริการนักท่องเที่ยวนะครับ เที่ยวชมนะครับล่องแม่น้ำลันตาวานะครับและอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญแห่ง บนสะพานแห่งนี้ก็คือศิลปะของรูปปั้น แบบบาล็อกนะครับเป็นซึ่งมีอยู่ประมาณ30รูปปั้นนะครับให้นักท่องเที่ยวได้แวะถ่ายรูป นะครับ นี่ครับก็พามาให้เห็นถึงความคึกคักของการท่องเที่ยวนะครับ ในยุโรปนะครับโดยเฉพาะในเนี้ยกรุงปรากประเทศสาธารณรัฐเช็กแห่งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสดีนะครับในการ มาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่ครับ วิวทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นสะพานที่สุดแสนโรแมนติกอีกแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ อากาศตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอากาศที่เย็นสบายนะครับไม่ หนาวมากนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 14-15 องศาเซลเซียสนะครับ นี่ครับก็จะมีเรือนะครับบริการนักท่องเที่ยว นะฮะ ล่องชมความโรแมนติกของแม่น้ำนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายกับแม่น้ำถ่ายกับ รูปปั้น
นอกจากนี้สะพานชาร์ลส์ยังถือว่าเป็นสะพานประวัติศาสตร์นะครับซึ่งทอดตัว ข้ามแม่น้ำ วัลตาวา นะครับ ถือเป็นสะพานหินเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองสร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1357 นะครับโดยได้รับพระบรมราชานุเคราะห์จากจักรพรรดิคาร์ลที่ 4 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้สร้างแทนสะพานจูดิตนะครับที่ ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะครับเดิมใช้ชื่อสะพานว่าสะพานสโตสะพานปรากและต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสะพานชาร์ล ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นตาม แบบสะพานหินของเมืองเลเกนบรูก เป็นสะพานโค้งนะครับประกอบด้วยช่องโค้งทั้งหมด 16 ช่องมีความ ยาว 621 เมตร กว้างเกือบ 10 เมตรนะครับ ต้นและปลายของ ช่องสะพานนะครับจะมีหอคอยสามารถขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของกรุงปราก จากด้านบนได้นะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของสะพานแห่งนี้ก็คือรูปปั้นสไตล์บาร็อกนั่นเองนะครับ ที่ มีทั้งหมดกว่า 30 รูปนะครับ ที่ถูกวางอยู่ข้างสะพานชาร์ลส์มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปปั้นใหม่ที่สร้างขึ้นมาทดแทนนะครับเนื่องจากรูปปั้นเดิม เกิดความเสียหายนะครับ ถูกกระแสน้ำทำลายนะครับในช่วงที่มีน้ำท่วม อาจจะมีรูปปั้นที่หลงเหลืออยู่นะครับแต่ว่าก็จะถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ปรากแล้วนะครับ รูปปั้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็น่าจะเป็นรูปปั้นของเซนต์จอห์นเนโปมุกนะครับ นักบุญผู้พลีชีพของชาวเช็กที่ถูกประหารชีวิตในสมัยรัชกาลที่ 4 ของเวนเซลัสนะครับโดยถูกโยนจากสะพานลงไปในแม่น้ำวัลตาวานะครับ สาเหตุที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากแผ่นโลหะบนรูปปั้นนะครับมีความเชื่อต่อๆกันมาว่าหากได้สัมผัสแล้วจะนำความโชคดีมาสู่ตัวและคนที่สัมผัสและคนคนนั้นก็จะได้กลับมาที่กรุงปรากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเป็นอีกหนึ่งสะพานที่โรแมนติก ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับบนสะพานก็จะมี นะครับมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับมี ดนตรีนะครับดนตรี นักดนตรีก็จะมาเล่นนะครับดนตรีที่สำคัญต่างๆนะครับดนตรีที่ไพเราะในรูปแบบต่างๆนะครับ เป็นคล้ายๆกับ นักดนตรีเปิดหมวกบ้านเรานะครับ